สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอย ฮานอยเรามี 4 รอบทุกวัน ไม่มีวันหยุดราชการเนาะค่ะเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพ่อแม่พี่น้อง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับมาดามด้วยนะคะ ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ เพราะว่าฮานอยเฮาสิมีทุกมื้อ มาเบิ่งความปังของเลขลับนางฟ้าบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้าไป 3 ตัวตรงๆ ถ้าใครยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตาม วันนี้มาจับตามอง มาจับตามอง เพราะว่ามี FC ตาดี แล้วก็เป็นแฟนคลับของเลขลับนางฟ้าเนาะ คุณธิดาเนาะค่ะ คุณธิดาได้กับเลขลับนางฟ้า เพิ่นเลยไลน์มาบอกว่า มาดามได้กับเลขลับนางฟ้า อยากฝากค่าสมุดปากกาน้ำใจมาให้ว่าซั่น เพิ่นเลยฝากมาให้ 200 บาท กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อคุณธิดาเนาะ มื้อนี้ขอให้หมานขอให้ปัง บ่ว่าสิซื้อของผู้ใดก็ขอให้ร่ำขอให้รวยเนาะค่ะเนาะ อ้าว ถ้าใครอยากรวยมาไปพร้อมๆ กันบาดนี้ มื้อนี้ 4 รอบถึง 5 รอบ จะมี 4 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่งนะคะ ของฮานอยจะมีกันทุกวัน แล้ว FC ใหม่เพิ่งหัดขับ เพิ่นบอกว่าเฮ็ดจั่งใดน้อสิไปเป็นบ่มาดาม เพิ่นมาขอคำแนะนำ บ่ยากคือหัดขับรถเด้พ่อแม่พี่น้อง บ่ยากคือหัดดำไฮ่ดำนาเด้ สัมมนาตัวเลขนี่หัดง่ายๆ ตั๊ว <laughs> บ่รวยกะจนมีสองอย่าง หัดง่าย หัดง่ายเป็นตาหน่ายพ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องย้าน บ่ต้องตกใจ ผู้ใดเฮ็ดบ่ทันเป็น ผู้ใดไปบ่ทันถืก มาหัดนำกัน ง่ายคือหยังนี่ ง่ายกว่าพระเวทพระวังพู้นแหล้วเนาะ เอา นี่ล่ะเพิ่นว่า คนอยากรวยนี่เฮ็ดหยังก็ง่าย แต่ว่ามีสองอย่าง บ่รวยกับจนเท่านั้นละ มีสองอย่าง เฮาสิเลือกเอาอันใด เลือกเอาพ่อแม่พี่น้อง อ้าว คันผู้ใดอยากรวยก็มาไปนำกันบาดนี้ ถ้าใครอยากรวยมาจับมือกับเลขลับนางฟ้าหรือมาดามหรือเจ็ดเซียนดังไปฮานอยด้วยกันวันนี้ว่าจะเข้าจะปังอีกไหม จะแตก 3 ตัวอีกหรือเปล่า เพราะว่าฮานอยแตก 3 ตัวกันหลายเด้พ่อแม่พี่น้อง ฮานอยแตก 3 ตัวกันหลายเด้ อ่ะ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด 4 นอยถึง 5 นอย 3 กับ 5 2 ตัว 6 หาง 30 31 32 50 51 52 เบิ้ลก็จะเป็น 33 55 3 ตัว 4 หาง ก็จะมี 350 35 เอาเปียงคือเขียนแต่ 350 แท้ล่ะ มีแต่ 350 เบิด เบิ่งดูพ่อแม่พี่น้อง เอาอีกแล้วมาดาม นะ เจ้าก็ได้เนาะมาดามเอ้ย เอาบ่แม่นสิออก 350 ซะบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง มาสร้างเป็นแท้ มันสิเป็น 351 เด้อนี่ แล้วก็ 352 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ เจ้าก็จิแม่นบัดใดก็บัดนั้นเนาะ เป็น 351 352 เด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ผิดอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้า กล้องก็สะทึ่งสะเทือนแน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเนาะ เฮ็ดให้เป็นการเสียเวลา อ้าว ขอให้เสียเวลาก็ขอให้เข้า ขอให้ปังก็พอเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัย สามตัวก็จะมี 350 351 352 335 นะคะ เอาแคปหน้าจอ สองตัวเน้นสี่หาง 30 32 50 52 สามตัวเน้นสองหาง 350 352 เด้อค่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร ถ้าใครยังไม่ได้มาไปนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดได้แล้วดีใจนำเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณก็แตกบนล่างนะคะ รอบพิเศษ แตกบนล่างค่ะ สองตัวเข้าไปที่ 23 ตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะ ล่างเข้าไปที่ 50 แล้วก็ปิดท้ายด้วยรอบ VIP อีก 32 อีก วันนี้มาไปจุๆ นำกัน ของซองสุวรรณ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด 4 นอยถึง 5 นอย 7 กับ 9 สองตัวหกหาง 74 75 76 94 95 96 เบิ้ลก็จะเป็น 77 99 สามตัวสี่หางก็จะมี 794 795 796 779 นะคะ สองตัวเน้นสี่หาง 74 76 94 96 สามตัวเน้นสองหาง 794 796 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มนะคะ ของเซียนหนุ่มก็ได้ไปรอบปกติ แตกบนล่างคือกันพ่อแม่พี่น้องป๊าดมีแต่ผู้หมานๆเด้นี่ แตกบนล่างรอบปกตินะคะ เข้าไปที่4774เนาะ เกือบแตก3ตัวผุนตัวนี่ มันให้มาเป็น6เนาะคันแม่นเป็น7เนี่ยบะห้าอ้าวสวยในซอยตัวนี้ แล้วก็เข้าไปที่ล่าง69ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับของเซียนหนุ่มวันนี้ตามต่อพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ผู้แตกบนล่างแตกบนล่างหมานบ่เนาะสายฮานอยเมื่อวานเนาะ วันนี้ไปใหม่ ถ้าใครยังไม่ได้ไปเมื่อวาน เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย7กับ5 5กับ7 2ตัว6หาง50 51 52 70 71 72เบิ้ลก็จะเป็น55 77 3ตัว4หางก็จะมี570 571 572 557นะคะ2ตัวเน้น4หาง50 52 70 72โอ้70 71นะคะตัวเน้นเด้อค่ะเด้อ3ตัวเน้นหางเดียว570แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร ยังไงก็กราบขอบคุณเซียนหนุ่มนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ต่อไปเป็นของแมวน้อยนำโชคแมวน้อยนำโชคก็ได้ไปทั้งบนและล่างเหมือนกัน ไปรอบปกตินะคะแตกบนล่าง สายฮานอยถ้าใครเป็นแฟนคลับจับตามอง เลข ของแมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้ เพิ่นเขาแตกบนล่างคือกันเด้อ47แล้วก็6 9เนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอ เลขน้องแมวนำโชคแมวน้อยนำโชคอ่านของเพิ่นผิดอีกแล้ว8กับ9นะคะตัวรูด2ตัว6หาง81 91 86 98 93 83นะคะ แล้วก็3ตัวหางเดียว6 9 3 2ตัวเน้น4หาง98โอ้ยเว้าคักเนาะ81 91นะคะ93 83พ่อแม่พี่น้องอ้าวขอโทษขออภัยกันของแน่ก็ได้ คันผู้ตาดีก็เบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ตาบ่ดีก็สิหลงหน้าหลงหลังแล้วมาดามที่มันข่อยก็แฮ่งเขียนอันบ่ทันอยู่เจ้าก็มาหลงหน้าหลงหลังหลงให้ถูกทางเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ <laughs> หลงให้ถูกเด้อ อย่าว่าหลงให้ผิดเด้อเนาะ เจ้าก็จิแม่นอ่านหลงหน้าหลงหลัง ข้อยก็แฮ่งอันตาบ่ดีบัดสิว่าเนาะ โอ้ยเนาะ จักสิว่าจั่งใดล่ะ เอ้า เว้าความว่าผิดนี่บ่อยากผิดจักเม็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่มีไผอยากผิดเด้ อิหยังก็ได้ อยากเป็นคนดีคนดังคนถูกหมดซุอย่างเด้เนาะ อยากเป็นนางเอกตลอดกาลพู้นแหล้ว บ่อยากมีความผิดพู้นแหล้ว อ่ะ ต่อไปเป็นของ ช.เชษชัย ช.เชษชัยได้เข้าไปสองรอบนะคะ เมื่อวาน เข้าไปรอบกาชาด 0880 แล้วก็รอบปกติเข้าไปที่ 69 เต็มๆ เหมือนกัน ไม่ต้องกลับ วันนี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับ ช.เชษชัย มื้อนี้สิลงลาวให้เพิ่นเด้อค่ะเด้อ สำหรับ FC สายลาวพัฒนา เพิ่นขอมาเนาะ เพราะว่าของ ช.เชษชัยเข้าตรงๆ เข้าตัวเน้นตัวเจาะ รอติดตามชมลาวพัฒนา เดี๋ยวลงให้หลังจากลงฮานอยแล้วเนาะ ฮานอยของ ช.เชษชัยให้มาวันนี้รูด 8 กับ 0 สองตัวหกหาง 81 82 83 01 02 03 เบิ้ลก็จะเป็น 88 00 สามตัวสี่หางก็จะมี 801 802 803 880 นะคะ สองตัวเน้นสี่หาง 81 83 01 02 สองตัวเน้นหางเดียว 801 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของน้องสำลี ของน้องสำลีก็ได้ไปสามรอบนะคะ ไปรอบเฉพาะจิต 0770 ต่อด้วยรอบกาชาด 8008 แล้วก็ปิดท้ายด้วยรอบปกติ 74 ตรงๆ นะคะ วันนี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องสำลี เตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง น้องสำลีให้มาวันนี้รูด 4 นอยถึง 5 นอย 2 กับ 5 สองตัวหกหาง 25 24 26 57 58 50 เบิ้ลก็จะเป็น 55 66 สองตัวเน้นสี่ห้าหางเด้อค่ะ สองตัวเน้นห้าหาง 25 24 26 57 58 นะคะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามน้องสำลีเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มาเนาะ ของเลขมีที่มาได้ไปรอบสามัคคี ไป44นะคะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะ ลาวพัฒนาลงให้แล้วนะ เลขมีที่มา FC เข้ามาคอมเมนต์เยอะมากอยากให้ลงให้เนาะลงให้แล้วนะคะ เมื่อวานเนาะ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด4นอยวันนี้มีแต่ฮานอยนะคะ เป็นวันอาทิตย์ holiday มื้อนี้เนาะ เลขมีที่มาให้มารูด4นอยถึง5นอย5กับ7 2ตัว6หาง58 59 50 78 79 70เบิ้ลก็จะเป็น55 77 3ตัว4หางก็จะมี578 579 570 557นะคะ2ตัวเน้น4หาง58 50 78 70 3ตัวเน้นหางเดียว578เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขมีที่มาเนาะค่ะ แล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณเลขมีที่มานะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเอาล็อกที่เจ้าคือบ่ยัง เจ้าบ่อยากรวยน้ำโมติ เจ้าคือบ่ไปฮานอย มื้อนี้ต้องไปเด้ มื้อนี้ต้องไปเด้ เจ้าบ่อยากรวยน้ำหมู่ติถ้าข่อยสิไปรวย <laughs> ถ้าข่อยสิไปรวยฮานอยเด้อมื้อนี้ไปน้ำหมู่เด้อมื้อนี้เด้อ สิมาปล่อยมือหมู่ไว้จั่งใดเอาผู้ใดเป็นแฟนคลับของเลขล็อกจิกมื้อนี้ มีอยู่สองอย่างบ่รวยก็จนละเฮาถ้าใครจะไปกับเลขล็อกจิกนะคะแฟนคลับล็อกจิก ล็อกจิกให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย5กับ7 2ตัว6หางอู้น่าจะไปส้นกับหมู่อยู่ได้นี่2ตัว6หางก็จะมี52 53 54 2 72 73 74เบิ้ลก็จะเป็น55 77 3ตัว4หางก็จะมี572 573 574 577 2ตัวเน้น4หาง53 54 73 72 73 3ตัวเน้นหางเดียว572เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกจิกนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเอาต่อไปเป็นของมาดามเอา มาดามเจ้าก็บ่ไปน้ำหมู่ติโอ้ยก็ย้อนว่าเจ้าจนเนาะ เจ้าจังได้กินป่นปูเนาะเจ้านี่เนาะ ชวนแต่หมู่ไปขุดปูเพิ่นก็บ่ไปนำแล้ว เจ้าเลยได้ไปขุดผู้เดียวบ่มาดาม มื้อนี้เจ้าก็สิไปขุดปูอีกติ อย่าไปขุดแต่ปูเลยเด้ หมู่ไปฮานอยหมดแล้ว มาไปฮานอยมื้อนี้ หยุดหลายมื้อแล้วเด้เจ้า มื้อนี้ต้องไปเด้ฮานอยเนาะ อ่ะ มาดามให้วันนี้รูด 4 นอยถึง 5 นอย 2 กับ 4 2 ตัว 6 หาง 23 24 25 43 45 46 เบิ้ลก็จะเป็น 22 44 3 ตัว 4 หางก็จะมี 243 245 246 244 เด้อค่ะ โอ้ 224 เด้อค่ะ 46 เด้อนี่พ่อแม่พี่น้อง ย่อออดปอดอยู่นี่เขียนผิดซะแล้วเพิ่น โอ้ย มีแต่ผิดกับผิดเนาะเจ้ามาดามเอ้ย มีหยังที่ถืกบ่น้อเจ้านี่เนาะ ถืกมื้อนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง สามตัวเนาะ <laughs> สิพาคาแต่ไปก่นปูอยู่นี่ทุกข์ตายเด้อเจ้า หมู่เพิ่นรวยหมดแล้ว มาไปนำเพิ่นมื้อนี้ ยังไงก็กราบขอบคุณ ขอบคุณ FC เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ตัวเน้นตัวเจาะของมาดามสี่หางก็จะเป็น 24 25 34 35 สามตัวเน้นหางเดียว 245 เด้อค่ะ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่ะ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ฮานอย คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ